What is it บุญบุญเกียร์นำ
मछली।
มัชชิลี
Yeah.
Fry machli.
ปลา
Fry machli bro.
มัชชิลีฟลายนะ
मछली fry.
Have masala by Chef Bun Bun. This is chef, permanent chef of วัดลาว
ไม่ได้เจ๊
วัดลาว
วัดเรา
วัดลาว International.
วัดเรา International
ตอนนี้เฮา
อีกแล้วอีก
ตอนนี้เฮามาเบิ่งทอดปลาซิวอ้าวปลาน้อยเนาะบ่แม่นปลาซิวดอกปลาน้อยจักปลาหยังปลาสวายน้อยนะ
I can Friday Bazaar na. From there I brought.
โอ้ from Kaya.
Yeah. Friday Bazaar na.
Friday.
Yeah, you didn't you in morning time you didn't went.
No.
Huh? Morning time?
No.
Oh. I thought you went.
Sanjay did not call me นะ Maybe he not go. อันนี้คือปลาทอดปลาซิวอ้าวใส่มาใส่มาสลาเนาะใส่เคอรี่ใส่มาสลาเนี่ยแหละอืมกระแซบคือกินปลานี่แหละอืมแซ่บแซ่บบ่นัวย้อนว่าเขาปรุงใส่แต่เกลือ ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะบ่มีคลิป